วันนี้พามาดู การติดตั้งหินแล้วก็สุขภัณฑ์นะฮะ ว่าจะ พอเสร็จสับแล้วมันจะดูประมาณไหนนี่ครับ หินเพิ่งมาวันนี้พอดี หินเพิ่งมาวันนี้ก็เลยเอามาติดตั้งยังไม่ได้ทำความสะอาดนะอันนี้ลองอันนี้ผมลองเทสดูเฉยๆนะ อ่าง เขาเพิ่งปูหินแล้วก็ ลองปูกระเบื้อง มาแล้ว ยังไม่ได้ยาแนวนะ ยังไม่ได้ยาแนว แล้วก็จะต่อ ต่อตรงต่อท่อยังไม่ได้ต่อนะเอามาให้ดูเฉยๆว่า ประมาณนี้แล้วจะสวยไหม อืมอ่าปูกระเบื้องตรงหินเนี่ยทำได้หลายแบบจะเสมอก็ได้นะ เราจะเอาเสมอนี้ก็ได้แต่ผมจะเอาเข้าไปนิดนึงเพื่อมันดูเป็น เป็นสันเป็นเหลี่ยมหน่อย ถ้าปล่อยทื่อๆแล้วแต่คนนะ พวกตรงนี้เราก็จะยิงด้วยแดบสีดำนี่ครับ เราก็จะยิงด้วยแดบสีดำ ที่ทาสีได้นะ แดบสีดำให้มันเข้ากับตัวหินนะครับ กระเบื้องเราเป็นสีขาวก็จะประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำ ส่วนห้องน้ำที่ทำไปแล้วนะ ทำเป็นเงินเสร็จผมก็จะเอาฉาก ฉากกั้น ฉากห้องน้ำแบบนี้เลย ฉากสำเร็จมากั้นติดตั้งหน้างานเราปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็มาเจาะติดแบบนี้สะดวกดีนะครับ สะดวกดีเลย ก็มาติดตั้งนะฮะเจาะติดตั้งนะครับ เดี๋ยวตอนเสร็จสับอีกรอบนึงก็จะทำความสะอาดแล้วก็ดูคลีนนิ่งขึ้นมาหน่อย มันดูดีไหมมีพัดลม ครับ ก็จะดูหน้าตาออกประมาณนี้ห้องน้ำเนาะ อันนี้เป็นห้องน้ำ วี ไอ พี นะ ห้องน้ำ วี ไอ พี ห้องน้ำ วี ไอ พี นี่มันจะมีที่ อ่าโทษทีมันจะมีที่ ฉีดฉีดก้นนะฮะแต่ห้องน้ำธรรมดาไม่มีที่ฉีดก้นนะ ย้ำว่าไม่มีที่ฉีดก้นนะของคาเทคนะครับ วี ไอ พี ก็คือเสียตังค์นะเสียตังค์ก็คือเขาตรงนี้ มีที่หยอดเหรียญ อืม นี่คือห้องน้ำนะครับ นี่คือห้องน้ำ แต่สะดวกเป็นส่วนบุคคล พื้นที่ safe zone นะไม่ว่าใครก็เข้าได้ มันก็จะปลอดภัยสำหรับ ผู้หญิงที่เข้ามาแล้วกลัวคนแอบมองอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมพอกลัวคนแอบมองปั๊บที่เขาทำให้เสียตังค์เพราะอะไรรู้ไหมครับกลัวคนแอบมองคนที่เข้ามาต้องหยอดตังค์อ่ะถึงจะต้องหยอดตังค์อ่ะ ถึงจะเข้ามาได้และการออกไม่ใช่จะออกง่ายๆนะ ต้องดูด้วยนะครับมันก็มีที่กั้น ถ้าคนเข้ามาหยอดตังค์แล้วออกแล้วก็จะมีคีย์การ์ดด้วยนะมันจะมีการ คีย์การ์ดว่าใครเข้ามา มันจะเป็นแบบนี้นะต้องสมัครด้วยนะ ดีก็ดีปลอดภัยสำหรับท่านท่านท่านผู้หญิงนะฮะ เขาทำขึ้นมาเพื่อจะให้ปลอดภัยสำหรับท่านผู้หญิงที่พวกถ้ำมองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามา ใช้บริการได้ เสียตังค์แต่ปลอดภัยกับสาธารณะแล้วไม่ปลอดภัยอยู่ที่ท่านจะเลือกนะครับขอบคุณครับยังไงก็ฝาก ติชมแล้วก็ติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ